สวัสดีค่ะ คลิปนี้เอาใจคนชอบลุย ยายน้องจะพาไปลุยหาหอยกันที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี จริงๆแล้วน้ำทะเลต้องลงจึงจะถีบกระดานหาหอยได้ แต่เรามาตอนที่น้ำยังลงไม่ได้ที่ ก็เลยต้องหาหาหอยกันในน้ำเลย พอน้ำลงค่อยไปถีบกระดานหากันอีกครั้งหนึ่ง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ครั้งต่อไปจะไปลุยที่ไหนอีกก็กดกระดิ่งไว้เลย
แต่หอยแครงมีตั้งแต่ตรงนี้เลย แต่ว่าตอนนี้ไม่มี
อะไรนะ
ถ้าปกติจะมีหมดเลยนะ
อ๋อ
มา
ลงยังไงกอดกอดหัวมันไว้นะ
อย่าไปครับเนี่ย
อย่ามา
ถ่ายรูป
วันนี้เราจะมาหาหอยเสียบ
เอาทางไหนก่อนเอาทางนี้ก่อนนะอ่าวันนี้
น้ำขึ้นเลย
วันนี้เราจะมาหาหอยเสียบมาถลายกระดานแต่ว่าไม่มีเลนให้ไม่มี
น้ำมันขึ้นอยู่
น้ำมันกำลังขึ้น แต่ว่ามันกำลังลงแล้วเนาะเห็นน้องบอกว่าน้ำกำลังจะลงแล้วน้ำกำลังจะลง
หอยสนุกไหมได้หอยอะไรไม่รู้เปลือกหอย
จะเอา
หาหอยเสียบเจอไหมเนี่ย
อ่าได้แล้วหนึ่งตัวนี้นะหอยเสียบ
เอาเอาถุงมาใส่แล้ว
หอยเสียบเป็นแบบนี้อ้าวมันมันออกมา
น้ำใช่ไหม
ไม่มัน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 ยื่นอันนั้นออกมาหามือเราเมื่อกี้นี่
จะถ่ายยาวๆเลยใช่ไหม
ลืมโควิดไม่มีแล้วอยู่กลางทะเล
แม่จะถ่ายยาวๆเลยใช่ไหม
ถ่ายไปเลยเดี๋ยวไปจับออก
ในถุงอะ
ภูมิดีจังเลยเดี๋ยวอยากจะเล่น
มันน้ำมันหนา
ฮะ
เอาหมวกไหม อ่ะวันนี้เราจะเอาเต็มนี้แล้วเราถึงจะขึ้นนะ แต่ตอนนี้ได้มาแล้วหนึ่งตัว
เต็มนี่เต็มนี่แล้วค่อยขึ้นจะได้กินข้าวเย็น
ยังไม่เจอสักตัวเลยต้องเอาเท้าหาหรือยังไงอ่ะ มันจะมันจะมันมันจะโผล่ขึ้นมาหรือเราเราต้อง
จับมันจับนี่เลย
หรือต้องล้วงลงไปในเลย
พายุพายุก่อนนะจะมาเจอมันเหมือนอะไร
ยุคเห็ด พายุมานานแล้วไม่เจอสักตัว
นี่ แต่ละ
เราไปทำยังไงกิน
ร้อนขึ้น
เอาไปผัดเหรอ
เด็กเด็กหนองบัวลำพูนะมันก็ไม่เจอคนฝรั่ง พูดอีสานให้พี่ฟังด้วย บ่เสื้อบ่เสื้อบ่เสื้อ
ถ้าหอยแครงลงลึกไหมอ่ะ
ได้ไหมอ่ะ
อยากเจอสักห้าตัว
หาเรื่อง
ไม่ต้องลูบหน้าดินไหมเอามือล้วงลงไปในดิน
เพื่อนชอบว่ามึงชอบทำอะไรแปลกๆ
จริงเหรอ
ทำไมมึงไม่หาซื้อกินไปเลย
เออ อ๋อเอาลงไปอ๋อเมื่อกี้พี่ก็ลูบๆนึกว่ามันจะโผล่ขึ้นมาให้แบบสากๆมือเราอ่ะ
เออยังไงวะเนี่ย
มองกล้องบ้างดิเนี่ย
ล้วงลงไปนิดนึงสักประมาณ
ยังไม่ได้เลยสักตัว
ล้วงลงไปลึกๆ
อะไรนะ เอ้าเหรอ
ดินยังไงนะ โอ้ยยังไม่ดินเลย ไหนไหนเจอตรงไหนบอกทีจะจับมือล้วง
พี่น้องต้องเอามือ เอามือล้วงลงไป
เขาเริ่มมากันแล้วพี่น้อง มีเรือหลายลำ เพื่อนเยอะแล้วน่ะ
เนี่ยได้แล้วหนึ่งอันของเขา
สามสี่ลำ
ไกลกันเรื่อยๆไป
เออ
เดี๋ยวถ่ายฟูด้วย
ไทยไทย
เอ้ยได้กี่
ไปไกลกันเรื่อยๆแล้วเนี่ย
ว่ามันเจอแต่เปลือกอ่ะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเป็นยังน่ะ
น้ำมันแห้งลงเรื่อยนะ
ได้
ถึงไหนแล้ว
หอยหวานเหรอ
อ่ะเหรอ
อ๋อ มันยังหายใจอยู่ แต่ตัวมันเล็ก เมื่อกี้มันพ่นน้ำ
เดี๋ยวนะ
พักก่อนไหมแม่
เอาเอาเอา
อะไรเอ๊ะทำไมมันลำบาก ใกล้ๆอยู่
เนี่ยภูมิหาเจออ่ะ
เออต้องก่อไม้กระดานหา บอกป้าน้องมันถึงจะเจอ น้องภูมิได้หอยสักตัวหรือยัง
เนี่ยน้องน้องภูมิเหยียบไว้ให้ป้าน้องไปจับ ได้ ใช่จริงๆด้วย เก่งมากเลยภูมิได้มาแล้วภูมิเหยียบไว้ให้ป้าจับ
โอ้พี่น้องน้ำเค็มกับแดดต้องดำแน่เลยอ่ะ
ฮะ
ว่ามันก็ว่าอยากจบ
โอ้ยมันผิวขาวนะ เราอยากถีบกระดานด้วยแล้วเมื่อไหร่นะมันจะลง
ทำไมตรงนี้มันมีหอยอีกรอบ
บอกว่าบ่ายสามไง
จะ
มาน้อง
ข้าวก็ไม่ได้กินรอทีบอยู่นี่
โอ้ย
จะเล่
ก็น้อง
จะเล่จะ
ผู้พ่อผู้ใหญ่เขาบอกว่าห้าโมงเช้าเราก็มาห้าโมงเช้าเหรอเนาะ
หัวเราหายไปกับทะเล แค่บอกว่าห้าโมงเช้าเลยแล้วก็เลยห้าคน อันนั้นไปแล้วไงไป
ตรงนี้มันมันมันมี ร่างกายก็ได้เป็นตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้นะ
ก็ไม่รู้นะ
ไปเอาเข้าปาก โอ้ป้าไม่เห็นว่าอยู่ตัวเนี้ย โอ้ยเหนื่อย
ดำดินแล้วมั้ง
นี่หอยเสียบ
ดำดิน หอยดำดินไปแล้วภูมิบอก
อ่ะดูสิพี่เนี้ยบ อ๋อมันยังมันยังไต่อยู่เลย
เนี่ยถ่ายหอยด้วยหอย เนี่ย ภูมิตัวหนึ่ง
มันบังเงาตัวเอง
ที่คนขับเรือตัวหนึ่งแม่หาเองไม่เจอตะกวัด
โอ้พี่น้องหาได้เยอะเลย
ไม่ได้พี่น้อง
เออพี่น้อง
เนาะทั้งหมดเลยเนี่ย
ดูดูพี่น้องหาได้เยอะมากเลย
ได้เยอะมาก
หอย
วันนี้มันจะไม่เดินลงไปไหนหมดเลย
หอยมันยังไต่อยู่เลยสดๆเลยหาสดๆกินสดๆเออ
ดูเดินกันใหญ่แล้ว
มันเดินได้ด้วยอ่ะ
มันยังไม่ตายอ่ะ
เออ โอ้ยมันมันสดมากเลย
ผมอย่าไปไกล เดี๋ยวหายเงียบไปไม่รู้
ไต่เยอะแยะเยอะแยะเลย อืม ดูดูดู
โตขึ้น ว้า
มันบังเงาเราเนอะเนี่ยเนาะมันก็มองไม่ค่อย
อืม เดิน
ว่ามันเดิน
โอ้โอ้โอ้ไม่พูดโอ้ยเลือดจะกลับได้อ่ะกลับเรียบร้อย
เออหอย
ไม่พูด
ไหนโชว์
เอามาใส่กันแล้ว
พูดพูดพูด
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
พูดดิ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยหามันหลุดเลยสงสารมัน เออ มันอยู่ในดิน มีทั้งปูมีทั้งหอย ได้ด้วยตัวเองนี่
แม่ปากหน่อย
ปากอะไร
พระกระดาน
ปากไหม
จะไปจับเป็นยังไง
แล้วขึ้นมาทำไม
เนี่ย
เห็นไหม ไอ้ปู
ถ่ายต่อพูดต่อ
ได้จะปูฮะ
พูด
เนี่ยเนี่ยได้จะปูน้อยมา
ว้าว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 โอ้
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยดู โอ้ยสงสารปูมันมานี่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  ไป เนี่ยเนี่ยดูไอ้มาดู อ้าวได้หอยเสียบมาอีกแล
เขามาเยอะกันแล้วพี่น้อง
้ว เขารู้เวลา
เราน่ะมาก่อน
มาก่อนเวลา ก็พ่อผู้ใหญ่บอกว่าสิบเอ็ดโมงนะ
พ่อผู้ใหญ่ต้องบอกว่าประมาณบ่ายสอง
เออ จะได้ถีบกระดาน นี่รอถีบเมื่อไหร่จะได้ถีบข้าวไม่ได้กินนะ
นี่แหละมันจะหิวข้าวกินข้าวหน้าไว้
ดินเหยียบหาง
ลำเลิกว่าเขาเขาเอาตีนเหยียบไว้ให้
เออ
นี่ไงนุช
อ๋อมันอยู่ในนิ่งอยู่เลย
อ่ะพูดดิพูดดิพูดดิ
อันนี้แมงดาทะเล หาหอยเสียบแต่ได้แมงดาทะเลลูกมัน
มาน้อง
ตัวน้อยหนึ่ง
มาน้อง
เห็นไหม
มาน้อง
แมงดาทะเล
ป้าน้องคุยอยู่
ทะเลบ้าน ทะเลบ้านแหลมอุดมสมบูรณ์ หอยก็มีปูก็มีแมงดาทะเลก็ยังมี
มาน้องตรงนั้น
นี่ไงหอยเสียบที่หาได้ น้องน้องน้องขับเรือหานะ <laughs> เนี่ยน้องหาได้นิดนึง อืม มันใจยั่วเยี่ยยั่วเยี่ย ร้อนมันเอามันขึ้นมาตากแดดมันร้อน
แฟนปล่อยเหรอ
เอาวิดีโออ่ะ
อ้าว จะทีบกระดานหาหอยนะทีนี้นะ
ลูกลูกกระตีนไหม
จะได้หอยหรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่ง
เอาเหรอ ครับไป
แบบนี้ไม่มีใช่ไหม
เอามา
นอนได้ครับนอน
ลูก แบบนี้ไม่มีหอยเสียบใช่ไหม
มันต้องหาหอยไปด้วยหาหอยไปด้วย
น้องแบบนี้มีหอยเสียบไหม
เออเหมือนแล้วเหมือนแล้ว
ไม่มีครับ
หายังไงก็ไม่เจอใช่ไหม
ครับ
ได้หอยหรือยัง
เอฟเดี๋ยวแม่จะกลับมาให้ดู
ได้หอยหรือยัง หันหันด้านข้างด้วยหันด้านข้างกลับมา
เดี๋ยวจะกลับมาให้ดูเดี๋ยวกลับมา
เกี่ยวไหม
ยังครับเดี๋ยว เอ๊ะหรือว่าเราจะเอาคู่กัน
มามามา
ออกมาเก็บ
เดิน
เริ่มติดแล้ว
เดินมันจม
กลับมาให้ได้นะไปไกลๆอ่ะ
โอ้หาแบบนี้เหนื่อยกว่าในน้ำอีก
เหนื่อยกว่าครับ
กว่าจะเคลื่อนที่ได้ แต่ว่ามันก็จะแบบ มันจะเห็นหอยได้ดีกว่าในน้ำไหมเนี่ย
ปล่อยมันไม่ไม่เห็นตัว
มันก็จะแบบว่า
มันจุ่มเลน
ได้กี่ตัวแล้วครับ
ไม่ได้สักตัว จะเอาตัวไม่รอดอยู่ อ้าว
ถ้าเรือมาเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้
จำคันได้ด้วยเหรอ
ได้
เดี๋ยวถ่ายแล้ว
ต้องเข้าซอยนี้หมดไหมเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายดีๆ
มันแล้วแต่ของใครจอดที่ไหน ถ้าเขาเขาจอดร่องเขาเข้าร่อง มันมีหลายลำ
เมื่อกี้มาตอนนี้ยังยังมีน้ำอยู่เนาะยังอันนั้นอยู่
น้ำมี
แต่อันเนี้ยเริ่มมันมันลงไป โน่นแล้วน่ะ
ไปไปข้างนอก
มันลงสุด
เนี่ยตาดูแม่
บ่ายสามนี่มันไปถึงไหนตรงที่เราตรงที่พี่หาเมื่อกี้นี่มันจะแบบนี้เลยไหม
พูดดิ แห้ง
แล้วหอยก็จะหาได้ง่าย
เหนื่อย ถีบกระดานหาหอยมันเหนื่อยกว่าหาในน้ำทะเล ไม่เจอสักตัว
เมื่อสี่ห้าวันที่แล้วแห้งไปหมดเลย
เจอหอยสักตัว
ลงมา แห้งเลยใช่ไหม
ปิด
น้ำแห้งเยอะ
ลงเลยลงเลย
แล้วก็ถังนี่ไว้ทำอะไรเหมือนถังข้าวบ้านเรา
เด็กรุ่นใหม่ว่ะ
ทำอะไรครับ
เออเหมือนหยิบหางขึ้นข้างบน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีขายด้วยถังไอ้เนี่ย
อืม
แพง
ไป
กระดานกระดานก็ไม่ค่อยมีขายอย่างนี้ พันพันห้าสองพัน
เออ
อะไรนี้
ที่ขาย ถังแบบนี้มันเป็นถังโบราณเนาะ
โอ้ไปง่ายอยู่นะ
ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
อืม
ถ้าที่ไม่แห้งถีบง่ายถ้าไปเจอที่แห้งๆมันกิน
ลองดูไหม นะ ไปลองดูสักครั้งไหม
อะไรนะ
ใช่ถ้าเป็นเลน
มันเนืดมันเนืด
นะครับ
โอ้กว่าจะได้แบบนี้
เรือดีกว่าเนาะ
ชาวบ้านก็หากินไง
เรียนเรียน
มันตกอะไร อันนี้ถ่ายมา
สนุก
คลิปนี้เป็นยังไง
สนุกครับ
มากประสบการณ์ครั้งหนึ่งเลย
ครั้งแรกในชีวิต
จะมาอีกเหรอ
มันจะเห็นตัวเลยอะ
อืม
เห็นตัวแมงดาเลย
มันวิ่งเร็วไหมอ่ะ ถ้ามันอยู่บนอย่างเงี้ยมันวิ่งเร็วไหม
เนี่ย
ก็บอกว่ามีแมงดาแถวนี้
มันตายเนี่ย
อืมอ๋อ
ไม่รู้มีคู่เปล่า เนี่ยมันอยู่แบบเนี้ยมันนอน
อืม
แมงดาตัวใหญ่ไหมหรือแมงดาถ้วย
มันแมงดาแมงดาถ้วย
ถ้วยตัวน้อย
ไปกินได้ไหมแมงดา
ถ้ามันไม่มีคู่มันก็ตัวผู้
อ๋อนั่นไงนั่น
ๆเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นด้วยเออนั่นด้วย
มันไม่มีคู่อ่ะ
ฮะ
มันไม่มีคู่
เอ้ามันมีคู่ยังไงอ่ะ
มันเกาะคู่กันมันจะเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
เอาเหรอ
ถ้ามันตัวเดียวเนี่ยมันไม่มันตัวผู้มัน
อ๋อโอ้ถ่ายวิดีโอนะ มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับนิดนึง
อะไรนั่นนี่มันกินได้ไหมอ่ะ
มันกินได้แต่มันไม่มีไข่
เออ
เอากินนี่กินไข่กันมาเหรอ
อันนี้คือแมงดา
ต้องกินไข่มันตัวเมียมันมีไข่
แมงดา
ที่เอาไปยำไปอะไร
ชายเลนพอดีเรือผ่านเห็นพอดีอ่ะแล้วมันหงายท้องมันไม่ตายเหรอ
ไม่ตายแต่มัน
จับให้มันคว่ำหน่อยดิสงสารมัน เนอน่ะ ไหนไหมคว่ำมัน เดี๋ยวมันหงายไม่ขึ้น แย่เลย
ต้องรอน้ำไงถ้านอนหงายต้องรอให้น้ำมันท่วมมาก่อน
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็หงายได้
เออมันก็คว่ำลงได้ แมงดาชุ่มอีกต่างหาก
อยู่ในร่องเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็โดนเรือฟันถ้ามันมันต้องอยู่ข้างบน
อืมเดินเรือฟัน
นี่เห็นเห็นวิถีชีวิตก็อีกแบบนึงนะ
เออชายเลน
เมื่อก่อนผมมาเดินหา
หาอะไร
หาแมงดาเนี่ยไปขายแม่ค้าแม่ยี่ห้าบาท
ตัวตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวละยี่ห้า
ตัวใหญ่กว่านี้
อืม
แล้วถ้าไปอยู่ตามตลาดนัดแล้วตัวเป็นร้อยอะ
อืม
อยู่กับเราตัวยี่ห้าบาท
มันจะอยู่ในโคลนเหมือนหอยไหมเนี่ย
หรือมันเห็นตัวเลยเนี่ยเห็นหลังนี่แหละ
และแล้วก็ได้เห็นกันแล้วนะคะ ที่มาของคำว่าแมงดาเกาะผู้หญิงกิน เกิดจากแมงดาตัวผู้ ต้องคอยเกาะหลังแมงดาตัวเมียเพื่อหาอาหารกินนะคะสวัสดีค่ะ